ครับก็สวัสดีตอนบ่ายพี่น้องนะครับผมลุงทองกะ อยู่บ้านพี่น้องมื้อนี้อากาศร้อนเนาะครับผม40องศา บ้านลุงทองเนาะครับผมอยู่ที่38 39นี่แหละพี่น้องก้มร้อนเนาะ38 39องศา พี่น้องฟ้าฮ้องอยู่ฝั่งทั้ง จังหวัดสุรินทร์เนาะครับผมทางทิศเหนือ นะครับผมตัวจังหวัดไอ้สุรินทร์ก็ที่อยู่ทางทิศเหนือของหมู่บ้านลุงทองเนาะครับผม อยู่ห่างออกไปประมาณ60กิโลเนาะพี่น้อง60กิโล ก็มีเสียงฟ้าฮ้องเนาะครับผมขี่ฟ้าก็หลายอยู่ฟังทั้งผุ่นเนาะครับผม แต่สำหรับไอ้ฟังบ้านลุงทองนี่ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแห้งเนาะครับผมมื้อนี้ ก็ลุงทองก็บ่ได้ไปไสคือเก่าเนาะครับผม ก็อยู่บ้านอยู่ไฮ่นาก็ลุงทองก็ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เนาะครับผมฮ้อนแห้งโพดพี่น้อง เนาะครับผมบรรยากาศเบิ่ง เนาะครับผมหม่องเคยไถปลูกมันปีนี้ก็คงจะบ่ได้ปลูกหรอกพี่น้อง เนาะครับนี่ เพราะว่าราคามันตกต่ำแห้งพี่น้อง เพิ่นก็บ่ปลูกกันหลายเจ้าอยู่ครับผมสำหรับมันสำปะหลังปีนี้เนี่ยในบ้านลุงทองเนาะครับผมปล่อยถิ่ม มันน่าก็ไถถิ่มกันหมดแล้วพี่น้องบ่ได้ขายแล้วครับผมเพราะว่าหัวบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ถูกเจ้าเลยครับผมไถถิ่มเนาะครับผมลงทุนไปเป็นหมื่นๆเนาะพี่น้อง ผิดหวังกันปีนี้ก็ไถเป็นปุ๋ยกันหลายแล้วเนาะครับผมก็เหลืออยู่แต่ฟังทั้งลุงทองเนาะ ลุงทองก็ว่าให้ฝนตกมาอีกก่อนลุงทองก็จะไปไถ เห็ดปุ๋ยพี่น้องบ่พอสิได้ขายเนาะครับผมเพราะว่ามันหัวหน่อยเกินเนาะครับผม หัวหน่อยแห้งซ้ำนิ้วมือนี่แม่พี่น้องเนาะครับผมสัญญาซ้ำขวดเอ็มร้อยขวดสปอนเซอร์กับพ่อคุดขายอยู่เนาะครับผมก็อยู่ที่ตั้นละ1,300พี่น้องอยู่บ้านลุงทองเพิ่นติดราคาไว้เนาะครับผม ตันละ1,300เนาะครับพ่อได้ค่าปุ๋ยคืนเนาะพี่น้องพ่อได้ค่าน้ำมันคืนแต่ว่าก็ จักสิได้บ่พี่น้องมันหัวก็บ่มีเนาะครับผมไปเบิ่งแล้วก็ มีแต่หากเนาะพี่น้องเนาะมีแต่หากมีแต่หลากเพื่อน หัวบ่ลงเนาะครับหลังจากที่เพิ่นได้ผลมานี่แหละพี่น้องเพิ่นจัง งามขึ้นเนาะครับผมงามขึ้นมันก็หากหัวออกเนาะครับผมช่วงนั้นบ่มีหยังเลยพี่น้อง ช่วงตั้งแต่ปลูกมาเนาะครับเจอภัยแล้งมาตลอดเนาะครับผมหัวก็บ่เป็น เนาะพี่น้องก็ รู้สึกว่า ท้อแท้เนาะพี่น้องเนาะเกษตรกรเนาะหลายคนพี่นี่พี่น้อง ผู้ที่ปลูกมันหน้าเนาะครับผมผิดหวังกันไปเรื่อยเลย ผิดหวังกันไปเนาะครับผมหลังเจ้าก็ไถถิ่มไปหลายแล้วเนาะครับผมไถถิ่ม ก็บ่พอสิได้ทุนได้ อีหยังเนาะพี่น้องเนาะครับผมหลายแห้งเนาะครับผมที่เพิ่นสิไถถิ่ม ไอ้ผู้ที่เพิ่นปลูกติดกับหน้าลุงทองนะเพิ่นก็สิไปไถ ประมาณสิ้นเดือนนี่แหละพี่น้องไปไถให้เจ้าของที่เพิ่นบ่ได้กู้ขายดอกครับผมไปไถถิ่มคือกัน เนาะครับเพราะว่าบ่มีหัวให้เนาะพี่น้องหัวกะ น้อยๆพี่น้องหัวซ้ำนิ้วมือเนาะครับผมลงทุนไปกะหลายหมื่นเติบอยู่เพิ่นลงทุนไปเพราะว่าเพิ่นปลูกเป็น 30-40 ไร่เนาะครับผมเพราะว่าเพิ่นมี ทุนสูงเนาะครับผมเพิ่นใส่ต้นทุนสูง ก็บ่ได้หยังเลยเนาะพี่น้องครับจมกันหลายคนอยู่ <laughs> เนาะครับผมอ่ะ กะมื้อนี้ก็ลุงทองก็มาจมเนาะครับผมเรื่องมันสำปะหลังให้พี่น้องได้รับฟังกันเนาะครับผม นี่พี่น้องหน้าลุงทองก็มีอยู่ ผลไม้ป่าชนิดหนึ่งที่อนุรักษ์ไว้บ่ได้ ตัดถิ่มเนาะครับผมเพราะว่าตอนสมือนี่ก็หาเบิ่งยากได้แถวบ้านลุงทองเนาะครับนอกจากไปภูเขาพี่น้องยังสิเห็น เนาะครับนี่เดี๋ยวลุงทองจับภาพมาให้เบิ่งไกลๆจังหน่อย เนาะครับผมนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ ไอ้บ้านลุงทองเพิ่นเอิ้นว่าบักแง้ว เนาะครับผมภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าคอแล่นเนาะพี่น้อง นี่แถวจันทบุรีหลายแห่งพี่น้องนี่ อยู่น้ำเขาน้ำหยังก็หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่จังบ้านลุงทองอยู่ทั้งเขาทั้งติดชายแดนนะครับหลายครับผมนี่ บักแง้วเนาะครับผมบักแง้ว นี่สุกแล้วครับพี่น้องสุกแล้วแดงใจวายอยู่ เนาะครับผมบักแง้วหรือคอแล่นเนาะเพิ่นเอิ้นว่าจังซั่นละเนาะครับผม ก็สุกแล้วเนาะครับผมนี่ เป็นผลไม้ที่ มีรสหวานอมเปรี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม มีเม็ดข้างในเนาะครับผมแต่กินเม็ดน้ำก็บ่ดี <laughs> นะครับผมเดี๋ยวทายบ่ออก <laughs> นะครับผมนี่ก็คือ ไอ้บักแง้วอีสานบ้านเฮาเอิ่นบักแง้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมอ่ะกับประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศร้อนๆครับผมสวัสดีครับ